ท่านที่ 4 บรรณาธิการบริหารนิตยสาร Men's Fitness มาเองลุยส์สกอตเชิญครับ ท่านต่อไปนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Bangkok Metro Network จำกัดคุณณัฐวุฒิตรีวิศเวชโชว์มากเลยนะฮะสไตลิสต์คนละแต่งตัวเปรี้ยวที่สุดแล้วนะครับ พี่อาร์ตอารยาเชิญครับ คนที่ชื่ออารยา
อ่ะชมจ๋าพี่ขอด้วย อาชมจ๋ามันเกิดเลยแล้วกัน
เป็นไงคะวันเกิด
วันเกิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไงค่ะก็แก่ขึ้นอีก1 ปีค่ะแค่นั้นเอง
มีพิเศษอะไรยังไงไหมคะปีนี้
ก็ในครอบครัวธรรมดาค่ะก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ
มีให้ของขวัญอะไรไหมคะ
ก็รู้กันแต่เราละกัน
เรา
ปีนี้อาจจะต้องพิเศษนิดนึงชมเพราะมีน้องด้วย
ค่ะ
มาด้วย
ก็เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งค่ะก็จะเป็นแบบว่าแนวช้าๆเหนื่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็งดกิจกรรมแบบว่ากระโดดโลดเต้นใช่ใช่ ก็ต่างๆนานาก็ต่างๆนานาก็แต่ละคนทำมาให้ก็จะแบบว่าก็ตามธีมกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ไม่ได้ดึกดื่นหรอกเหนื่อยด้วย <laughs> ก็จริงๆตอนแรกก็มีแอบคุยไว้กับเพื่อนฝูงเหมือนกันนะคะว่าแบบโอ้ยอยากทำอย่างนั้นอย่างนี้อยากทำธีมนั้นธีมนี้แต่ว่า <laughs> ไม่ไหว <laughs> ก็คงแบบว่าเดี๋ยวว่างๆก็คงไปกินข้าวกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้เบากว่าทุกปีที่เคยผ่านมา
ใช่ใช
ก็มีแค่ทานข้าวกับครอบครัวสองครอบครัว
่ ใช่ค่ะ
แล้วมีของขวัญอะไรไหมคะจาก
ก็นั่นแหละเขารู้กันแต่เรา
เพื่อนๆแล้วชม
ถูกใจใช่ไหม
ก็ถูกใจก็อะไรก็ได้จริงๆมันแบบ รู้จักกันมาแบบเนาะเป็น10 ปีแล้วอะมันข้ามเรื่องแบบนั้นไปแล้วอะจริงๆนะคะแต่ว่าก็ appreciate ทุกอย่างแหละให้อะไรก็โอเค happy โอ้ย <laughs> อันนั้นอาจจะยากไป
สุดท้ายก็ไม่ได้
อาจจะยากไปนิดนึงค่ะ
เพื่อนๆนะครับเป็นไงบ้าง
ก็โอเคค่ะก็จริงๆยังไม่ได้แบบเจอกันจริงๆตอนแรกนัดว่าจะเจอแต่ว่าก็ไม่ยังไม่ได้รวมตัวกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะยำกันหลายๆ birthday หลายๆคนไปเลยอะไร
อาจจะมีปาร์ตี้นัดกันอีกทีหนึ่ง
คืออย่าเรียกว่าปาร์ตี้เลยค่ะเพราะว่า
กินข้าว
เรียกว่านัดกินข้าวดีกว่าใช่
อ่ะชมพาถามนิดนึงถึงเรื่องของแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ย Thunder กับ Storm หลายคนก็เออเป็นชื่อ baby หรือเปล่า
ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ อีก 2 เดือนเองเดี๋ยวก็รู้เรื่องแล้ว
Thunderstorm อ่า จริงๆ
มีในใจแล้วมีในใจแล้ว
จริงๆคนมาถามเยอะไหมคะว่าสองชื่อนี้ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีใครถามนะ
แต่เขาโยงไปเรียบร้อยเลยว่าเป็นชื่อของ
แล้วแต่จะคิด
ลูก
จริงๆเราตั้งใจว่าชื่อมันก็ต้องคล้องกันนิดนึงเนาะแบบมีความเกี่ยวข้องกัน
ไม่รู้
ทำไมเราถึงยังไม่พร้อมที่จะบอกชื่ออะไรนะตอนนี้เป็นเซอร์ไพรส์
<laughs>
เป็นเพชร
ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ไม่ได้เป็นเคสไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะแต่ว่าก็ เหมือน เราก็ไม่อยากโลเลไม่อยากอะไรด้วยนึกออกไหมคะเพราะว่าคือถ้าบอกตอนนี้ก็เดี๋ยวก็มีความเห็นมีความแบบอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเปลี่ยนใจไหมแล้วก็เดี๋ยวคนนู้นคนนี้ก็คอมเมนต์อย่างนี้คือสุดท้ายแล้วถึงวันนั้นจริงๆถ้าเราตั้งใจจะใช้ชื่อไหนก็ตามอะไรเงี้ยก็อยากให้มันเป็นความประสงค์ของพ่อแม่จริงๆเราไม่อยากให้แบบว่ามีเสียงวิจารณ์หรือว่าคอมเมนต์ของคนอื่นมาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยคือถ้าบอกไปตั้งแต่ตอนนี้ก็อาจจะแบบว่า
เกิดเปลี่ยนใจ
โอ๊ยจะดีเหรออันนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาก็
คนก็เลยลังเล
แต่อันนี้พี่ชม finish ในใจเรียบร้อยแล้ว
ชมขี้เกียจคิดแล้วเอาจริงๆมันแบบ <laughs> มันผ่านการถกเถียงกันมาแบบว่า
แต่ก็ finish เรียบร้อย
ตอนนี้มีแล้วแหละ
ก็ happy ทั้งสองคนใช่ค่ะ
สอง
ไม่ได้มีพระไม่ได้มีอะไรเลยใช่ค่ะ
อย่างชื่อจริงมีไปดูพระมีพระไปดู
ใช้
ชื่อจริงก็มีแล้วค่ะแต่ว่าก็ เอาจริงๆก็คือไม่ได้เช็คอะไรไม่ได้ใช่
เป็นไทยหรือเป็นฝรั่งอะไรอย่างนี้ไหมคะชื่อจริง
เป็นชื่อภาษาไทยค่ะเป็นชื่อภาษาไทย ใช่ใช่
ซื้อของ
คุณแม่ยังมีออกกำลังกายอยู่อะไรอย่างงี้
จริงๆใกล้แล้วเหมือนกัน
ก็ ของก็เริ่มซื้อบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เพราะว่ากลัวว่าจะอุ้ยอ้ายไปกว่านี้อะไรเงี้ยคือใครจะบอกว่าอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าคือสำหรับชมมันสองคนแล้วมันความวุ่นวายมันคูณสองอ่ะนึกออกไหมคะแล้วก็ เราก็ศึกษาอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ว่า คือตอนนี้มัน ชมรู้ตัวว่าอีกสัก step หนึ่งชมจะเริ่มเดินแบบเดินทั้งวันเดินแบบเดินหาของ 4-5 ชั่วโมงอะไรเงี้ยคือมันจะเริ่มมันจะไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นต้องเริ่มซื้ออะไรเงี้ย
ตอนนี้ตอน แต่งเติมเพิ่มห้องให้น้องอะไรเรียบร้อยหรือยังคะตอนนี้
ก็จริงๆบ้านที่เราอยู่กันตอนนี้คือมันจะชั่วคราวนะคะก็เลยไม่ได้เล่นใหญ่มากอะไรมากมายแต่ว่าก็เอาเท่าที่จำเป็นอะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่าคิดว่าจะจำเป็นนี้ก็พยายาม คุณแม่ก็พยายามไม่วู่วาม <laughs> พยายามแบบประคองสติอะไรเงี้ยค่ะก็เอาแค่ที่ว่าจำเป็นแล้วก็พยายามเลือกอะไรที่คิดว่ามัน น่าจะใช่และจะถูกต้องที่สุดก็อ่านเยอะรีวิวเยอะอะไรเงี้ยก็
แล้วบ้านตกลงเสร็จหรือยังคะตอนนี้เป็นไง
ค่ะ ก็น่าจะเสร็จปีหน้า ค่ะ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะที่บ้าน
โหต้องถามคุณน็อตเลยอะชมแบบ สำหรับชมมันก็ยังดูเป็นปูนๆอยู่อะไรเงี้ยนึกออกไหมคือชมก็ดูไม่รู้เรื่องอะ
จริงๆมีต้องเร่งไหมครับเพื่อให้เสร็จเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
คือยอมรับว่าพอมีเรื่องลูกมาอะไรเงี้ยก็คุณน็อตเขาก็เหมือนกับยิ่งฮึดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้เสร็จเร็วขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าชมแบบไม่ยุ่งอะชมไม่แตะเลยอะไรเงี้ย
ใจเราอยากย้ายเข้าไปอยู่หลังนั้นแล้ว
คือใจชมอะชมแบบขี้เกียจย้ายหลายทีแต่ว่ามันก็ต้องย้ายอะนะคะ
เดี๋ยวจบ
ใช่ก็เลยอย่างที่บอกก็เลยตอนอยู่ที่ตอนนี้ตอนอยู่ที่หลังนี้ก็ยังแบบไม่อยากแบบวู่วามอะไรมากทำอะไรก็ทำเป็นลักษณะที่ว่าอะ
อืม ชั่วคราว
ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปทุ่มที่นู่นทีเดียวเลย
ใช่
หมอให้กำหนดที่แน่นอนมายังคะชมว่าเอ้ยจะต้องวันนี้ต้อง
ดูเลิกอะไรยัง
ดู
ก็มีดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความสบายใจของทุกๆฝ่ายนะคะก็มีดูแล้วก็ พยายามเลือกวันให้ตรงกับอายุครรภ์ที่คุณหมออยากได้อะไรเงี้ยก็มีเลือกไว้เหมือนกัน
แต่ยังไม่ได้เจาะจงใช่ไหม
ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เป็นวันที่เราเลือกเป็นเรามีในใจเป็นช้อยแบบอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นแฝดเราก็ไม่รู้ว่าเราจะประคองได้ถึงอายุครรภ์เราได้ถึงวันนั้นไหมแต่ว่าก็หวังว่าน่าจะได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ดูแลตัวเองเต็มที่
อืม ความตื่นเต้นมันเพิ่มใช่ไหมคะใกล้แล้วอีก2 เดือนนี้เอง
ก็ ตื่นเต้นไหมสำหรับชมตอนนี้คือความรู้สึกมันยังไม่ฮิตชมมากเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น part ที่เราเตรียมตัวจริงๆอะเหมือนเราง่วนกับข้อมูลง่วนกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องความรู้สึกเรื่องอะไรเงี้ยคิดว่าคงไปโดนเต็มๆก็คือน่าจะเป็นตอนนั้นแล้วก็ตอนกลับมาบ้านแล้วแบบชีวิตมันเปลี่ยนจริงๆอะไรเงี้ย
เวลาไปหาหมอเขามีอัลตราซาวด์เห็นหน้าน้อง
ทุกครั้งค่ะทุกครั้งค่ะ
หน้าน้องแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ไหวอะค่ะสองคน ใช่
แต่มีแอบคิดไปว่าเออความคิดว่าเออถ้าเกิดมามีลูกออกมาฉันจะเป็นยังไงคิดด้วยไหม
จริงๆเมื่อก่อนอะคิดเยอะนะคะเมื่อก่อนค่อนข้างจะคิดเยอะแต่ว่าพอมันมาอยู่จุดนี้จริงๆอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่ามันปล่อยวางได้เยอะขึ้นมากแล้วก็คิดว่าทุกอย่างมันน่าจะสัญชาตญาณนำมากกว่า
อืม
มีคนคอยช่วยเลี้ยงเยอะไหมคะตอนนี้ที่เสนอมาเพื่อน
เตรียมตัว
<laughs> ส่วนมากชมว่าคนที่เสนอตัวก็คืออยากมาเล่นมากกว่านึกออกไหมมันเบื่อมันก็กลับบ้านถูกว่าใช่ไหมเออพอละอะไรเงี้ยแล้วก็กลับอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
part ที่หนักๆคือยังไงมันก็คือมันก็ต้องเป็นพ่อแม่แหละใช่ใช่
<laughs>
ก็อยากให้ได้เป็นเดือนกันยาค่ะ
ตอนนี้งานรับไปกี่งานคะสิ้นเดือนนี้เห็นว่าจะสุดท้ายแล้ว
<laughs> ก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์นี้มีอีกนิดหน่อยค่ะเพราะเราก็ถ่ายทำไปพอสมควรแล้วค่ะแล้วก็
อ่า
part ที่มีชม involve ก็เหลืออีกแค่คิว2คิวอะไรเงี้ยเองแล้วก็ทีมงานเขาก็ใจดีเขาก็จะเลือกแบบ location แบบแอร์เย็นๆอะไรเงี้ยให้ชมแบบว่านั่งแบบจัดสบายสบายสบายอะไรเงี้ยเหลือถ่ายโฆษณานิดหน่อยอะไรเงี้ย
เรามีโอกาสเจอกันอีกไหมฮะช่วง
เจอสิ
ตามงานเหรอคะ
อ่าฮะ
แล้วอีเวนต์เนี่ยมีไหมคะ
มีไหม
อีเวนต์ไม่มีแล้วจริงๆ
อันนี้สุดท้ายแล้ว
เออ
อันเนี้ยที่สุดของที่สุดละอันเนี้ยจริงๆ
เออ
ค่ะ
เจอกันวันแถลง
เจอ
เจออีกทีวันคลอด
วันแถลงคลอด
เจออีกทีวันคลอด
ใช่ใช่น่าจะวันนั้น
พระคุณของคุณแม่ก็สบายๆอย่างนี้ไปก่อน
ก็สบายสบายแบบเราอ่ะ
อืม
สะดวกแบบเรา
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะเราจะไปคลอดแล้วค่ะ